ข่าวสุดแสนร้อน ไทย กัมพูชาเตรียมประชุม JBC ครั้งแต่ครั้งนี้มีอะไรแปลกใหม่ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าว Khmer Times ของกัมพูชาได้เปิดเผยข่าวสาร ที่น่าสนใจว่าประเทศไทยและกัมพูชาได้ตกลงกันในการจัดประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม Joint Border Committee JBC สมัยพิเศษในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ โดยไทยจะเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ข่าวนี้มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และได้รับการยืนยันจากทั้งสองฝ่าย แต่ที่น่าสนใจคือประชุม JBC ครั้งนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการเร่งรัดในการกำหนดเขตแดนและติดตั้งหลักเขตแดนตามแนวชายแดนบกระหว่างสองประเทศ เพื่อให้แน่ใจว่าการเจรจาด้านชายแดนสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น และส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ แล้วทำไมถึงต้องรีบประชุมอีกครั้ง การตัดสินใจนี้มาจากประชุม JBC ครั้งที่ หก ที่จัดขึ้นในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาณกรุงพนมเปญ ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาได้ยืนยันความมุ่งมั่นในการพัฒนางานด้านชายแดนผ่านการเจรจาอย่างสันติสุขและความร่วมมือที่แน่นแฟ้น ในประชุมครั้งนั้นนายฬัม เจียรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฝ่ายกิจการชายแดนของกัมพูชาได้รับมอบหมาย ให้เป็นประธานร่วมประชุมขณะที่ฝ่ายไทย มีนายประสาทประสาทวินิจฉัย ที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศไทย ผู้รับผิดชอบด้านกิจการชายแดนเป็นตัวแทนนำทีม แต่คุณคิดยังไง การประชุม JBC ครั้งนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาชายแดนระหว่างไทย กัมพูชาได้อย่างถาวรหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงการเจรจาที่ยังคงติดอยู่ในจุดยืนเดิม ขอให้ความคิดเห็นของคุณลงไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย